ครับตอนนี้ก็ จะ มา เลี้ยง กระรอกน้อยนะครับซึ่งตกรังมานะครับก็ยังไม่ลืมตาเลยนะครับก็จะให้เขา จะป้อนนมนะครับก็เป็น สำลีนะครับหรือ ผมก็จะ ค่อยๆวางนะครับเขาก็กำลัง ดูดกินนะครับ กินนมนะครับ ก็ใส่ คือผมนำ สำลี จากนี่นะครับ ธรรมชาตินะครับต้นงิ้วนะครับก็คงจะมีเป็นนุ่นนะครับก็นำมาชุบกับ นม นะครับ เพื่อให้ เจ้ากระรอกน้อยนั้นได้ดูดกินนะครับตอนนี้เขากำลัง ดูดกินอยู่นะครับ กำลังดูดกินนะครับผมก็ค่อยๆยกสำลีขึ้นเพื่อที่เขาจะได้ ค่อยๆดูดกินนะครับ ถ้าเราใส่ สลิงนะครับ ก็จะทำการ เกิดสำลักได้นะครับคือถ้าเราใส่แบบนี้ ก็ลักษณะเหมือนกับที่ดูดกินนมแม่นะครับ ตอนนี้เจ้ากระรอกน้อยก็ ยังไม่ลืมตาเลยนะครับเพิ่งตกรังมา เมื่อช่วงเที่ยง วันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ยังไม่ลืมตาเลย นะครับ นะครับผมก็ นี่ครับดูนะครับ เห็นไหมครับ ยังไม่ลืมตานะครับ ก็ค่อยๆให้ กินนมไปนะครับคือจะ มีมดกัดขานะครับ ครับ โอ้เอาออกมาหมดเลยครับนี่มดนะครับ ตกลังลงมาครับ ค่อยๆนะ ค่อยๆนะผมจะใช้กระดาษทิชชู่นะครับเพื่อประคอง ให้เขาได้มีความ อบอุ่นไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะให้ อยู่ในผ้าตรงนี้ก่อน จะให้ป้อนนม นะครับป้อนนมไปนิดหนึ่งนะครับอ้าว ลองอีกไหม ลองลองลองอีกนะครับลองดูนะครับ เอายกขึ้นมาครับระวังนะครับอย่าให้ถูกจมูกนะครับค่อยๆนะครับกำลังดูด นะครับ อย่าให้ถูกจมูกนะครับ กำลังดูดนะครับ ลักษณะนะครับ ค่อยๆเอียงขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะให้ นมนั้นไหล ลงไปให้เขาดูดได้สะดวกนะครับ ก็จะ ประคองให้เขา ได้กินนะครับ เจ้ากระรอกน้อยนะครับ ขอให้ มีชีวิตสุขภาพที่ดีนะครับ เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ นะครับ ผมใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ เพื่อที่ จะ ชุบ เป็นนมนะครับ ให้เขาได้ดูดกิน นะครับ ครับ เห็นไหมครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ ให้เห็นเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เขาต้องการความอบอุ่นอยู่นะครับ ก็คงจะ ไม่ให้ลม ธรรมชาติเท่าไหร่นะครับ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ